สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Bitcoin Thailand อีกเช่นเคย ในคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาดูในส่วนของเว็บฟรีที่ชื่อว่า Moremoney นะครับซึ่งเว็บนี้นะครับมีคนเข้าใช้งานอยู่ประมาณ 6-7 แสนคนต่อวันนะครับถ้าพูดถึงก็รองกับ @BTC เลยทีเดียวเพราะว่า @BTC ก็จะมีอยู่ประมาณ 7-8 แสนคนต่อวัน แต่ในส่วนของฟรี Bitcoin นี่ก็ล้านกว่าคนต่อวันเลยทีเดียวนะครับแต่ละเว็บเนี่ยที่เราเอามาแนะนำนั้นมีคนเข้าใช้งานค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ มาดูกันเลยกับเว็บ Moremoney นะครับว่าเราสามารถที่จะทำเงินกันยังไงได้บ้างนะครับให้ทุกท่านคลิกสมัครเข้าไปเลยนะครับ เมื่อสมัครอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืม ไปยืนยันที่อีเมลเราด้วยนะครับมันจะมีลิงก์ให้เรายืนยันที่อีเมลอีกครั้งหนึ่งการสมัครของเรานะครับ ทีนี้มาดูวิธีการทำเงินกับเว็บไซต์นี้กันบ้างนะครับผมแนะนำอยู่3อันด้วยกันนะครับ3อันนี้เป็นอันที่เราสามารถทำได้ง่ายนะครับไม่ยุ่งยากเลยนะครับทำแป๊บเดียวได้เงินเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้มีรถผ่านไปผ่านมาเยอะนะครับเสียงมันดังนิดนึง ทีนี้มาดูการทำเงินของมันนะครับคลิกที่เมนูนี้นะครับ Earn BTC ผมจะแนะนำอยู่3อันแรกนะครับ3อันแรกนี้ค่อนข้างทำเงินได้ดีนะครับอย่างอันแรกเมนู Faucet Faucet ก็คือถ้าแปลตรงตัวก็คือก๊อกน้ำนะครับก็เป็นการรับ บิตคอยแบบฟรีๆโดยรับได้เพียงชั่วโมงละ1ครั้งเท่านั้นนะครับอย่างอันนี้นะครับนี่เห็นไหมครับว่าคุณสามารถรับได้อีก32นาที42วิหมายถึงว่าผมกดรับไปแล้วนะครับเมื่อประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับกดรับไป1ครั้งแล้ว ผมก็ได้มา29บิตนะครับครั้งนั้น ก็ สูงสุดที่จะได้นะครับก็ได้ถึง5ล้านเลยทีเดียวแต่ว่าโอกาสที่จะได้มันน้อยนะครับสิ่งที่เราจะได้อยู่บ่อยๆก็จะประมาณนี้ครับ59บิตหรือถ้าพูดภาษาอีกอันหนึ่งก็คือ ซาโตชินะครับ29นะครับผมพูดผิดนะครับเมื่อกี้29ซาโตชิ58ซาโตชินั่นเองนะครับหรืออาจจะเรียกสั้นๆว่าบิตก็ได้นะครับอันนี้เป็นคำสั้นๆที่เขาใช้ในเว็บนี้เท่านั้นเองนะครับต่อไปนะครับไปดูเมนูที่2เมนูที่2จะเป็นVisit Short Link แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าใช้กับมือถือนี่ผมบอกเลยว่ายุ่งยากนะครับเพราะว่า โฆษณามันจะโผล่ขึ้นมาเยอะมากๆนะครับรกหน้าจอเรามากๆเลยทีเดียวดังนั้นผมขอข้ามมาที่เมนูที่3ก่อนนะครับ PTC Ad ตัวนี้จะเป็นของการคลิกเข้าดูโฆษณา ที่แบบว่า คลิกมาปุ๊บนั่งรอดูเฉยๆนะครับอันนี้ผมคลิกมาแล้วนี่ เราก็แค่นั่งรอนะครับมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ10วิด้วยกันนะครับนี่เห็นหลอดตรงนี้ไหมครับมันวิ่งมาตรืดเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นตัวจับเวลาของมันนะครับเมื่อ สิ้นสุดปั๊บเนี่ยครับ เห็นไหมครับว่ารอแป๊บเดียวแค่นั้นเองนะครับต่อไปนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือมาตอบคำถามตรงนี้ครับเขาให้เลือกสิ่งที่มันแตกต่างจากเพื่อนนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับแตกต่างคลิกเข้าไปปั๊บ รอมันนิดนึงนะครับ ประมวลผลนี่เขาบอกว่า Great ยินดีด้วยนะครับ นี่เราได้ไปแล้ว 7 บิตหรือประมาณ7ซาโตชินั่นเองนะครับ ก็มาดูยอดเงินของเรานะครับ จากเดิมผมมีอยู่ 14ซาโตชินะครับ ก็ลอง refresh หน้านะครับ refresh เข้าไปปั๊บ นี่ครับ ก็เป็นเพิ่มมาเป็น 21 แล้วนะครับ เพิ่มมาอีก 7 นั่นเอง ต่อไปนะครับ อันนี้เมนูที่ 3 ผ่านไปนะครับสำหรับท่านใดที่ สงสัยก็เข้ามาลองได้นะครับ ไม่ยากครับ แค่เราคลิกเข้าไปก็ได้รับมาแล้วนะครับ อย่างนี้ก็มีอยู่4ซาโตชินะครับ5วิ 5 วิ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ไม่นาน อันนี้ผมดูไปบางส่วนแล้วนะครับ มันก็เลยเหลืออยู่แค่นี้ ต่อไปนะครับ ไปดูเมนูที่ 2 กัน เมนูที่2เนี่ยมีถึง 40 ลิงก์นะครับ ผมดูไปอันนึงแล้วนะครับก็คลิกเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ มาดูว่าเขาดูยังไงกันบ้างที่ผมบอกว่าโฆษณามันรก ห้ามดูกับมือถือ ความจริงก็ไม่ได้เชิงว่าห้ามทีเดียวนะครับ ดูกับมือถือก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะรกนั่นเองนะครับ ตัวนี้ มาดูอันแรกนะครับ ที่ผมกดดูไปแล้วอันนี้ได้ 15 บิตหรือ 15 ซาโตชิ ก็สามารถดูได้24 ชั่วโมงก็มาดูได้ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ต่อไปมาดูอันที่ 2 อันนี้ 11 บิตนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ visit นะครับ คลิกเข้าไป เนี่ยครับ มันจะโผล่มาหน้าตาประมาณนี้ ให้เราคลิกคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ หรืออาจจะบอกว่า I am not robot นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือโฆษณาที่มันโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ไม่ต้องสนใจครับ กลับไปที่เดิม แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นโฆษณามาอีกแล้วนะครับ ให้กลับมาที่เดิมตรงนี้ครับ แล้วก็ติ๊กอีกนะครับ อันนี้ก็โฆษณาอีกนะครับ เห็นไหมครับว่าโฆษณามาติดกันถึง 3 อันแล้วนะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติอีกครั้งหนึ่ง ติ๊กไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นถูกแบบนี้ แล้วก็คลิกคำว่า continue อันนี้ก็โฆษณามาอีกแล้วนะครับ กลับมาคลิก continue อีก อันนี้ก็น่าจะเป็นโฆษณาอีกเช่นกัน กลับมาคลิก continue อีก รู้สึกจะเป็นโฆษณาอีกนะครับ ก็คลิก continue อีกทีหนึ่ง ยังไม่ได้คลิกอีก ยังไม่ได้คลิกอีก สงสัยมันให้ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ตัวที่เป็นปัญหากาออกลองดูสิ ปั๊บ continue แล้ว continue อีกนะครับ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น โอ้ย ผมคลิกผิดที่นะครับ นี่มันต้องมาคลิกตรงนี้ครับนี่ click here to continue เห็นไหมครับว่าคลิกผิดที่ก็มีผลนะครับ มาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ผมต้องขออภัยทุกท่านด้วย ผมคลิกผิดที่จริงๆครับเมื่อกี้ มาที่ตรงนี้นะครับ click here to continue ปึ๊บ นี่ครับ ถ้าคลิกสำเร็จมันจะขึ้นมาหน้าใหม่แบบนี้ โอ้โห ผมบอกเลยว่ามันปวดตับจริงๆนะครับ การมากดรับอันนี้เนี่ยนี่ครับ นี่ครับ เมื่อมันสำเร็จจริงๆ มันจะมาแบบนี้นี่ มันจะนับถอยหลัง 9 8 7 6 5 4 3 2 1 อย่างนี้ครับนี่ ครับก็รอให้มันนับย้อนหลังเสร็จนะครับ นี่ถึง0 0ปั๊บนะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ get link นี่ โอ้โห กดไม่ได้สักทีเลย เนี่ยครับ ถ้ากดสำเร็จปุ๊บ มันจะกลับมาที่เว็บเดิมของเรานี้นะครับ นี่ เป็นที่เรียบร้อย ก็เนี่ยครับ บิตคอยผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 32 แล้วนะครับนี่ 32 ซาโตชิเรียบร้อยนะครับ ยอดเงินเข้ามาแล้วเนี่ยครับ หลักๆ อยู่ 3 เมนูนี้นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะทำได้ง่ายนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะเมนู Faucet นะครับ ท่านใดที่ ว่างๆนะครับ ก็น่าจะออนไลน์ทิ้งไว้แล้วก็กดรับทุกชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงละ 1 ครั้ง ส่วนเมนูนี้ก็ มันจะโฆษณาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เมนูที่2เนี่ยโฆษณาเยอะค่อนข้างมากเลยแหละ ส่วนอันสุดท้ายครับ เมนูที่ 3 นี่ PTC Ad ตัวนี้เนี่ยง่ายสุดแล้วนะครับ ที่ผมได้แนะนำไป ยอดเงินอาจจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับท่านใดที่ ชอบของฟรีก็แนะนำเลยนะครับก็ลองเล่นดูเลย แต่ว่าเว็บอื่นๆที่น่าสนใจผมก็มีอยู่ในเว็บนี้แล้วนะครับนี่ใน Bitcoin Thailand ทุกท่านก็ลองมาดูได้นะครับ นอกจากMoremoney แล้วก็ยังมีในส่วนของ @BTC Free Bitcoin หรือจะเป็น Faucet Faucet Hub .top นี่ก็เยอะนะครับตัวนี้ ก็น่าสมัครเข้ามาเล่นนะครับ เพราะว่าเป็นอีกหลายๆเว็บเลยทีเดียวที่ทำให้เรานั้นสามารถเก็บสะสมเงินไว้ฟรีๆนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ